ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทำคลิปนะครับผมแบบว่า เต้นแล้วก็เปลี่ยนชุดนะครับผมแบบอาจจะมี ที่เขาฮิตกันในตอนนี้เลยนะครับแบบต้นคลิปเลยนะผมก็อธิบายไม่ถูกเนาะ ก็อย่างแรกเลยผมใช้เป็นตัวละครเอล็อกนะครับผมแล้วก็ แต่งตัวไก่นะครับผมหลังจากนั้นก็กดที่โหมดทีมหรือโหมดดูโอก็ได้นะครับ แล้วก็รอเขาใช้ท่าประจำตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับพอเขาใช้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับเราไปแต่งตัวแบบว่าที่เราอยากจะแต่งเป็นแบบว่าเท่ๆเลยนะครับ ผมก็จะแต่งประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ไปที่โหมดทีมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอเขาใช้ท่าประจำตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็เอาท่าประจำตัวแบบนานๆเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวได้ประมาณนี้แล้วไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับผมเข้ามาที่แอป CapCut นะครับก็แอปนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ ก็มาแล้วก็กดบวกไปเลยนะครับผมนี่บวกด้านบนนะครับแล้วก็วิดีโอที่เราทำตะกี้นี้มานะครับ พอเราเลือกมาแล้วนะครับผมก็กดปิดเสียงตรงนี้นะครับผม ถ้าสำหรับใครที่ไม่อยากเสียงรบกวนนะครับ ต่อมานะครับเราเลื่อนนะครับผมมาหาจังหวะที่เราจะเอานะครับก็คือตรงอ่าเดี๋ยวผมขอเลื่อนก่อนนะ โอเคผมจะประมาณตรง ตรงที่เรากดเข้าโหมดทีมมาประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดตัดนะฮะนี่ แล้วก็ลบด้านซ้ายทิ้งไปนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดที่คำว่าเพิ่มการสร้างเสียงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่รูปไฟล์นะครับที่เขียนว่าแยกออกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาเสียงมาใส่นะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เสียงไว้ให้นะครับ ต่อมานะครับผมให้เรากดไปที่คำว่า Mixer นะครับก็คือตรงนี้นะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ กดไปนะครับแล้วก็ทำการบวกรูปภาพนี้มานะครับ ก็รูปภาพนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่อยากโหลดนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รูปภาพนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขยายนะขยายมันพอดีพอดีนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่รูปภาพที่เราเพิ่งบวกมานะครับแล้วก็ไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไปที่ภาพเคลื่อนไหวเข้านะครับแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ได้ตามใจชอบเลยนะผมก็จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับต่อมาเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันพอดีจังหวะกันหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมขอลดตรงนี้สักหน่อยนะ ให้มันแค่หนึ่งวิพอนะครับ ต่อมานะครับเราจะให้ตอนที่ ตัวละคร ของเราเนี่ยเต้นพอดีกับเพลงนะครับก็คือตอนที่เขา ขยับมือให้มันตรงกับท่อนฮุกพอดีเนาะ โอเคตัวละครผมมันช้าไปนะครับก็ขยับนิดนึงนะครับ โอเคนะครับต้องตรงนี้เป็นท่อนที่มันต้องลุกพอดีเนาะแล้วก็เรากำลังทำท่านี้พอดีนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการกดตัดนะครับผมผมกดผิด กดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดตัดนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนนะครับผมไปหาชุดหนึ่งเนาะเป็นชุดเท่ที่เราทำนะครับ ผมขอเลื่อนก่อนนะอ่าแล้วก็เลื่อนไปจังหวะเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วแล้วก็กดที่วิดีโอนะครับหลังจากนั้นก็กดตัดนะครับ กดตัดแล้วก็ลบด้านซ้ายทิ้งไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูว่ามันตรงกันหรือยังเนาะ โอเคครับมันตรงกันแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ด้านขวากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ความเร็วนะครับ ปรับความเร็วเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยอันแรกนะครับให้เรากดไปนะครับก็คือวิดีโออันแรกนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่คำว่า ปรับแก้นะครับ เลื่อนความสว่างเป็นศูนย์ลบห้าสิบเลยนะก็คือต่ำสุดเนาะ โอเคนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนมาอันนี้นะครับนี่แล้วก็ไปที่เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ เอาเอฟเฟกต์แสงมานะฮะ เป็นเอฟเฟกต์ขอบสว่างนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์นี้นะฮะ นี่ แล้วก็เลื่อนไปให้สุดเพลงเลยนะครับ โอเค ให้มันสุดพอดีเพลงนะฮะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใส่เอฟเฟกต์อันต่อไปก็จะเป็นอ่า เอฟเฟกต์อัน นี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็เอามาใส่เนาะเดี๋ยวผมขอเลื่อนก่อน พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับเลือกมาสักช็อตหนึ่งนะ ก็คืออ่าเรากดฟังเสียงก่อนนะครับมันจะมีช็อตที่เขาหัวเราะนะครับก็คือเป็นเสียงหัวเราะดังขึ้นมานะฮะ ตรงนี้นะครับผมก็ให้เราเลื่อนมาแล้วกดที่วิดีโอครับกดตัดนะฮะ อะไรนั้นแล้วก็เลื่อนไปสักนิดหนึ่งนะประมาณตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงที่เขากำลังเนี่ยทำแขนอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็กดที่วิดีโอนะครับแล้วกดตัดนะครับหลังจากนั้นก็ที่เราตัดไว้นะครับอันกลางนี่กดความเร็วนะครับกดที่ความเร็วแล้วก็เพิ่มสักประมาณสามนะไอ้แบบไม่ใช่ไม่ใช่ ประมาณ อืม สองจุดสี่ก็ได้นะ เพิ่มสักประมาณ สองจุดเก้า สองจุดสี่ นะครับมันก็จะได้เร็วนิดหนึ่งนะนี่เร็วแล้วก็สลับกันนะครับ ต่อมาเราเลื่อนอีกสักนิดหนึ่งครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผมกดที่วิดีโอแล้วก็ตัดนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนไปนะครับ ตรงที่เรา จะให้มันเร็วนะฮะโอเคผมจะเอาให้มันเร็วถึงประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่วิดีโอนะครับแล้วกดตัดนะครับต่อไปนะครับกดที่อันซ้ายก็คืออันที่เราตัดไว้นะครับนี่เห็นไหม ถ้างงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็กดที่ความเร็วนะครับ ไปที่ความเร็วนะครับปรับให้เป็น สองจุดเก้า เหมือนเดิมก็ได้นะฮะ โอเคนะครับต่อมาก็เลื่อนมาให้สุดเพลงนะครับแล้วก็ทำการกดที่วิดีโอนะครับแล้วกดตัดนะครับลบด้านขวาทิ้งไปนะครับ โอเคอันนี้ก็ลบทิ้งไปนะฮะ ปึ๊บอ่าแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับต่อไปผมจะใส่เอฟเฟกต์ปิดนะครับผมก็คือเป็นเอฟเฟกต์อ่า อันนี้นะฮะ โอเค มันก็จะค่อยๆปิดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่ยากเลยนะ ง่ายมากนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากใส่เอฟเฟกต์เพิ่มก็ไปใส่ได้นะครับ สำหรับผมก็จะเอาแค่นี้ก็พอนะฮะ แล้วก็กดบันทึกด้านขวาบนเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็เลยจะได้ภาพประมาณไหนก็ปรับได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย